เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเขาวิจารณ์นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งว่าเป็นคุณหนู เป็นลูกเจ้าสัวไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถเป็นนายกได้เพราะพ่อ เราก็ต้องเอามาวิพากษ์วิจารณ์เพื่อให้อะไรเพื่อให้คุณหนูอิง นะได้รู้ว่าประชาชนเขามองว่าคุณไม่มีความรู้ความสามารถไม่มีทักษะไม่มีประสบการณ์ไม่มีภาวะผู้นำ คุณหนูก็ต้องฟังเสียงประชาชนส่วนใหญ่เขามองแบบนั้นคุณลงไปอ่านคอมเมนต์ดู ถ้าฟังด้วยใจเป็นธรรมในเมื่อประชาชนเขามองว่าคุณไม่มีความรู้หรอกจะทำอะไรก็ต้องถามพ่อ นะจะลงพื้นที่ก็ถามพ่อโครงการต่างๆก็ถามพ่อดังนั้นคุณหนูอิงเป็นนายกคุณหนู เป็นลูกเศรษฐี เหยียบขี้ไก่ไม่ฟอ นะครับไม่ได้เรื่องหรอก หน้าที่ของคุณหนูคืออะไรก็ต้องทำให้ประชาชนเห็นว่า เราสามารถเป็นผู้นำเขาได้ และที่สำคัญเป็นผู้นำกูด้วยเพราะกูก็เป็นประชาชน นายกแม่งไม่ได้เรื่องกูก็ชิบหายกิจการก็ชิบหายทุกสิ่งทุกอย่างก็ชิบหายหมดเพราะฉะนั้น นายกก็ต้องฟังเสียงกูและก็ต้องฟังเสียงประชาชนคอมเมนต์และที่เอามาวิพากษ์วิจารณ์มาพูดทุกวันเนี้ย กูก็ทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงกับประชาชนเพราะสื่อมวลชน บางช่องแม่งก็ไม่กล้า ที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเพราะอะไรสปอนเซอร์แม่งก็ไม่เข้าสปอนเซอร์ไม่เข้าคือสปอนเซอร์ฝ่ายรัฐบาลไม่เข้า อย่างรายการคุณดนัยเนี่ยสปอนเซอร์ฝ่ายรัฐบาลเข้าหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าด่าลุงป้อมหนักๆสปอนเซอร์รัฐบาลอาจจะเข้าก็ได้นะ <laughs> แซวเล่นนะแซวพี่ดนัยนะ คือสปอนเซอร์ก็เช่นอะไร นะ ของรัฐบาลก็มีอะไรธนาคารต่างๆบริษัทน้ำมันบริษัทพลังงานบริษัทเกี่ยวกับท่าอากาศยานอะไรต่างๆมันจะเข้าก็ลองดูนะครับว่ารายการคุณดนัยสปอนเซอร์ฝ่ายรัฐบาลจันทร์ส่องหล้าจะเข้าหรือเปล่า ถ้าสปอนเซอร์ฝ่ายรัฐบาลจันทร์ส่องหล้าเข้าก็แสดงว่าอะไร นะตรงใจนายก จันทร์ส่องหล้า นะเพราะฉะลุงป้อมซะยับเลยปล่อยคลิปไม่หยุดก็แสดงว่าอะไรสปอนเซอร์รัฐบาลเข้า คือมันดูกันไม่ยากผมอยู่กับวงการสื่อและวงการอินฟลูเอนเซอร์มานานผมอายุ61แล้ว นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาไม่ไว้วางใจในตัวคุณหนูอิงคุณหนูอิงก็ต้องไปไงแสดงสิครับ อย่าโกรธครับ นะอย่าไปพูดในสภาว่าฝ่ายค้านคือฝ่ายแค้นอย่าครับ ไม่มีใครก็แค้นเธอหรอก นะไม่มีใครหรอก นะครับเขาเป็นฝ่ายค้านเขาต้องทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานเขาเห็นว่าไปยืนอ่านเหมือนอ่านอาขยาน นะครับขนาดนางแบกจะบอกเลยดูการอ่านเหมือนอ่านอาขยานเหมือนเด็กเด็กท่องอาขยานอะไรเนี่ย นะเหมือนเด็กไปท่องหนังสือ เราก็ต้องแสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีสคริปต์เขาก็บอกว่าเนี่ยคุณสามารถแสดงความคิดเห็นชี้นำประเทศโดยไม่ต้องมีสคริปต์ได้ไหมคุณต้องทำให้ดู คุณอย่าไปโกรธเขา นะอย่าไปเหน็บแนมเขาว่า เขาโกรธแค้นที่ไม่ได้เป็นรัฐบาล นะครับอย่านะครับ การไปแซะคนอื่นทั้งที่ตัวเองเป็นผู้นำประเทศฝ่ายค้านเนี่ยเขามีหน้าที่ตรวจสอบเขาไม่มีทางไปเชียร์คุณหรอกครับคุณหนู คุณไปอ่านรัฐธรรมนูญนะฝ่ายค้านมีหน้าที่ตรวจสอบการทำงานไม่ใช่ไปยกมือให้คุณหนู เข้าใจไหมจ๊ะ เราต้องมีฝ่ายค้านเพื่อถ่วงดุลตรวจสอบนะครับตำหนิติเตียนเขาไม่มีทางเห็นด้วยกับรัฐบาลหรอกอย่างนั้นก็ไปร่วมรัฐบาลซะเลยดิเหมือนประชาธิปัตย์ นะส่วนใหญ่ไปร่วมอีก4คนอยู่ฝ่ายค้านเนี่ย คุณชวนอยู่ฝ่ายค้านพรรคประชาธิปัตย์ฝ่ายร่วมรัฐบาลอย่างนั้นก็พรรคแตก นะอุดมการณ์ของพรรคฝ่ายค้านเนี่ยไม่ว่าพรรคไหนแล้วผมไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วกันมันมีมากกว่าหนึ่งพรรคนะเขาก็มีหน้าที่ต้องตรวจสอบแล้วก็ท้วงติงอันไหนเขาดูแล้วเฮ้ยแม่งไม่เข้าท่านะเฮ้ยคุณไม่น่าเป็นนายกเลยความรู้ความสามารถก็ไม่มี นะอาศัยบารมีพ่อล้วนๆคุณก็ต้องทำให้เขาเห็น อย่าไปบอกว่าเขาวิจารณ์แบบนี้เพราะว่าเขาโกรธแค้นไม่ได้เป็นนายกไม่ใช่ครับ มันเลยเวลาพวกนั้นแล้วมันคนละบทบาทหน้าที่การที่เราไปแซะฝ่ายค้านว่าเขาแค้นเราเนี่ยก็แสดงว่าเราจนมุมเราตอบคำถามไม่ได้ เขาบอกให้เราชี้แจงนอกสคริปต์ นะเราชี้แจงได้ไม่ได้เพราะเราอะไรไม่มีความรู้ความสามารถ ถ้าเรามีความรู้ความสามารถเนี่ย นะหัวหน้าเท้งเนี่ยหัวหน้าฝ่ายค้านเขาถามว่าอะไร คุณช่วยบอกที่คุณจะแก้รัฐธรรมนูญเมื่อไหร่และนโยบายรัฐบาลมีไหมเรื่องแก้รัฐธรรมนูญแล้วคุณจะแก้ยังไงและตอนหาเสียงเนี่ย นะคุณต้องการได้คะแนนจากคนที่เขาชอบฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยคุณก็พูดว่าคุณจะแก้รัฐธรรมนูญแต่ตอนนี้คุณแก้ไหม นะแล้วก็หนูอิงได้ตอบไหมว่าจะแก้รัฐธรรมนูญเมื่อไหร่เพราะรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องสำคัญ คุณอย่าไปบิดเบือนอย่าไปอะไรต่างๆบอกรัฐธรรมนูญไม่สำคัญต้องช่วยน้ำท่วมก่อนปากท้องต้องมาก่อน นะคุณพูดอย่างนี้นะปากท้องต้องมาก่อนน้ำท่วมต้องมาก่อนแต่ปรากฏว่า คุณให้สัมภาษณ์นะหนูอิงนะ หนูลงไปดูนะที่หนูให้สัมภาษณ์นะมันมัดตัวเอง เพราะบอกว่ารอก่อนยังไม่มีอำนาจ รอก่อนอากาศไม่ดีเครื่องบินขึ้นไม่ได้รอก่อนน้ำเชี่ยว รอก่อนยังไม่แถลงนโยบาย นะครับ ดูนะครับว่าสิ่งที่คุณพูดกับสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันสอดคล้องไหม นะไปดูคอมเมนต์ต่างๆในโซเชียล คุณไปดูก่อนนะครับว่าสิ่งที่คุณพูดกับการทำเนี่ยสอดคล้องไหมดังนั้นฝ่ายค้านและพี่น้องประชาชนเนี่ย มีเสียงท้วงติง เกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินของคุณคุณต้องฟัง ไม่ใช่ส่งให้พวกองครักษ์มา แต่งกร ด่าฝ่ายค้านแต่งกรด่าพรรคนั้นพรรคนี้ เลอะเทอะ และประชาชนจะมองว่าคุณเป็นนายกที่โคตรกระจอกเลย เชื่อผมอยู่กับสื่อผมรู้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยพวกพรรคเพื่อไทย 2-3 คนมาหาผมเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันผมบอกนะให้คุณไปบอกหนูอิงนะหัวหน้าพรรค นะคุณอย่ามัวแต่มาแซะฝ่ายค้านแล้วคุณต้องแบบ สั่งห้ามไอ้พวกลูกน้องทั้งหลายนะ ไม่ต้องมาเป็นองครักษ์อะไรเช่น มาเขียนกรเหน็บแนมเสียดสีฝ่ายค้านไม่ได้ประโยชน์แล้วครับคนเขายิ่งด่าหนัก ยิ่งด่าหนักหมายความว่าอะไร คุณไปเฉลี่ย หนูอิงโดนสังคมวิพากษ์วิจารณ์เป็นคุณหนูนะเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อทำให้ดูครับ ทำให้ดูไม่ต้องไปตอบโต้เพราะเราเป็นนายกของรัฐมนตรีเราต้องพร้อม ที่จะรับคำชม และคำด่าดอกไม้ก็รับก้อนหินก็รับ อย่ากลัวอย่าตกใจง่ายครับ เราเป็นผู้นำประเทศนะ คุณไปดูอเมริกาเนี่ยก็หาเสียงระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับกามาลาแฮร์ริสก็ด่ากันยับ เขาโต้กันไปโต้กันมาโกหกอีกคุณตอแหลโกหก นะเขาด่ากันยับ อย่ามีแต่อะไรคำพูดสวยๆ ต้องมีแผนด้วยบอกมาเลยDo you have a plan ว่าคุณมีแผนไหมแผนยังไง จะทำให้อยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรียังไงอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีพูดอยู่นั่นแหละอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเขาก็บอกว่าอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีตอแหลไปพร้อมๆกันค่ะเขาก็ล้อเลียนคุณ พอเขาล้อเลียนคุณก็มีพวกหน้าม้าคุณก็ออกมาคอยปกป้องคุณหนู ยิ่งปกป้องมากเท่าไหร่คนยิ่งด่าคุณหนูหนัก อันนี้ในฐานะที่คนอยู่กับโซเชียลมีเดียนะ คุณต้องบอกว่าไอ้พวกหน้าม้าว่าไม่ต้องมาปกป้องกูมึงยิ่งพูดกูยิ่งด่า ประชาชนยิ่งโกรธเอ้าก็มันไม่ได้อยู่อย่างมีเกียรติ นะมีกินมีใช้ นะ เพราะคุณหาเสียงนะคุณบอกแล้วมีกินมีใช้อยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีทุกวันนี้มันไม่มีกิน แล้วก็ไม่มีจะใช้เงิน แล้วมันก็ไม่มีเกียรติโดนทวงหนี้บ้างโดนอะไรบ้างโดนยึดรถโดนจะมีเกียรติอะไรตกงานไม่มีเกียรตินะศักดิ์ศรีเนี่ยไม่มี มันไม่มีศักดิ์ศรีไง นะต่างชาติต่างด้าวอะไรต่างเข้ามาทำธุรกิจแย่งอาชีพคนไทยหมด นะครับรัฐบาลก็แก้ไม่ได้เจ้าสัวแม่งรวยอยู่คนเดียว คนไทยทั้งประเทศเป็นหนี้เป็นสินแล้วจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอะไร เขาก็บอกว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ย นะไอ้คำพูดสวยหรูนโยบายของคุณเนี่ยมันทำไม่ได้ นะครับและผ่านมาเนี่ยปีนึงแล้วยังทำไม่ได้ เขาก็อยากจะบอกว่าเขาเนี่ยไปหลงเชื่อ นะหลงเชื่อเทคนิคการหาเสียงเนี่ยแล้วไปลงคะแนนให้พรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยก็มีหน้าที่ต้องทำให้เห็นว่ามีกินมีใช้ที่ไหนล่ะ เขาไม่มีกินไม่มีใช้ทุกวันนี้คนส่วนใหญ่นะลำบาก ผมอยู่กับไฟแนนซ์อยู่กับแบงก์มา39ปีนะตอนนี้นะครับผมคุยกับผู้บริหารแบงก์ไฟแนนซ์เขาบอกอะไรทวงหนี้ยาก เก็บเงินยาก หนี้เสียมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหนี้เสียมากขึ้นทุกวันทุกวัน จนตอนนี้เขาไม่ปล่อยสินเชื่อแล้ว นะครับ นะ100 รายไม่ใช่10 รายเนี่ย นะได้ประมาณ2 ราย100 รายก็ประมาณ 10% 20% ปล่อยสินเชื่อ เขาปล่อยลูกค้าเก่าที่รู้จักกันดีรู้จักกันมานานแล้วมีประวัติที่ผ่านมากู้แล้วก็ผ่อนตรง ไอ้ลูกค้าใหม่ๆไม่รู้จักเขาไม่ปล่อยสินเชื่อเลย หนูอิงทราบหรือเปล่า คุณพ่อบอกหรือยังนะลองถามคุณพ่อดูนะบอกหรือยังครับนะแล้วก็เวลาจะทำอะไรต่างๆเนี่ยประกาศเลยแก้ไขนี่จะซื้อนี่เอาเงินที่ไหนมาซื้อครับ หนี้สินที่แม่งเสียเนี่ย400,000 500,000 ล้านนะครับเอาเงินที่ไหนครับ นะแค่แก้ไขน้ำท่วมนี่แม่งไม่รู้จะมีหรือเปล่างบกลางเหลืออยู่กี่หมื่นล้านครับ นะครับจะทำนู่นทำนี่จะทำแลนบิดจะทำอะไรเนี่ยจะยึดคืนรถไฟฟ้าเอาเงินที่ไหนครับ โครงการจะสร้างสนามบินจะเอาเงินที่ไหนครับ นะครับเราอย่าไปเพ้อฝัน นะผมฟังการอภิปรายของฝ่ายค้านเนี่ย เขาถามว่าจะไปเอาเงินที่ไหนมาจะไปสร้างสนามบินก็ไม่รู้กี่แห่งจะสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงกี่แสนล้านครับ แลนด์บริดจ์ เท่าไหร่ครับ นะจะยึดคืนรถไฟฟ้ามาเอาเงินที่ไหนไปซื้อครับเขาสอบถามคุณจะคือเวลานโยบายเนี่ยอย่าให้มันเพ้อฝันเราอย่าไปเพ้อฝัน นะครับ เราคิดแต่ที่เราพูดมาเนี่ย ตั้งแต่เทคนิคการหาเสียงมาเนี่ยแม่งยังทำหาอะไรไม่ได้เลย สิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือ เสียงจากประชาชน 10,000 เนี่ย ดิจิตอลวอลเล็ตดิจิตอลวอลเล็ตแจก500,000 ล้านเนี่ย ทำนโยบายแค่เทคนิคการหาเสียงให้คนเขาเลือกพอเขาเลือกมาเรียบร้อยแล้ว นะแจกทันทีแจกทันทีดิจิตอลวอลเล็ตพอเข้ามาพูดไปไงแจกไม่ได้เพราะแม่งจะติดคุก อยู่ดีๆก็ไปสร้างเงินสกุลดิจิตอลขึ้นมา ไปดูรัฐธรรมนูญอีก ไปดูกฎหมายการเงินการคลังอีก อ้าวตายห่าเอาเงินไปใช้ผิดประเภทติดคุกอีก ประเทศชาติไปวิกฤตอีกก็ปล่อยแม่งจนวิกฤตเลยตอนนี้ชิบหายเลยแก้อะไรไม่ได้อ้าวจะแจกพอถึงจะแจกอาจจะไปกู้เงินธนาคารรัฐเอาไม่ได้ติดคุกอีก นะ จะแจกบางส่วนเอาไม่ได้เลือกปฏิบัติแจกทุกคนก็เงินก็ไม่มีเอาชิบหายทำไง จะไปเอางบประมาณเอาเขาบอกว่านะพออนุมัติปุ๊บต้องใช้ให้หมด ภายในปีงบประมาณอะไรเดือนตุลา เอาตายแล้วครับแล้วงบประมาณอย่างอื่นฉุกเฉินก็ไม่มีครับงบรักษาพยาบาล30 บาทรักษาทุกโรคเพื่อนผมเป็นหมอโทรมาบอกพี่เดพูดเลยนะโรงพยาบาลคลินิกเอกชนที่เขาไปร่วมด้วยเนี่ยเขาก็จะไม่ไหวแล้ว นะครับเขาจะไม่ไหวแล้วไม่เชื่อลองถามดูดิเขาบอกว่าเรื่องเงินเรื่องทองอะไรเนี่ยมันได้ช้า แล้วตอนนี้เป็นไงคนเจ็บคนป่วยแม่ก็เยอะคนจะตายก็เยอะ ในเมื่อไม่มีงบประมาณยาแม่ก็ถูกๆนะแดกไปแล้วก็ตายแทนที่รักษากับตายครับ นะเดี๋ยวจะกลายเป็นนะจะกลายเป็นว่าเจ็บป่วยก็พาราไป ใกล้ตายก็นอนอยู่บ้านเตียงเต็มเพราะอะไรงบประมาณไม่มี นะครับแล้วก็อะไรก็ต้องเอาไปแจกเพราะอะไร เพราะเราหาเสียงไว้แล้วถ้าเราทำไม่ได้ก็ชิบหาย พรรคก็ชิบหายเป็นนโยบายเรือธง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนเขาติตำหนิติติงมาจนถึงวันนี้ก็ยังแจกไม่ได้ นะยังแจกไม่ได้แต่ก็ยังหาเสียงไปว่าแจกแน่แจกแน่ ก็แจกก็แจกไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าสิ่งที่ผมพูดคือสิ่งที่เขาถามมาว่าเมื่อไหร่จะแจกแจกแบบไหนแจกยังไง เพราะเขาไปหลงเชื่อแล้ว